สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายวันนี้ จิ้งจอกสนดึงฮัดสัน-โอดอยก่อนเส้นตาย ปีกของเชลซีรายนี้เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในสามนัดแรกของฤดูกาลกับเดอะบลูและดูเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ มีรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ได้ติดต่อไปยังเชลซีเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับคอลัมฮัดสัน-โอดอยและนักเตะได้พร้อมที่จะย้ายออกจากทีมเชลซีแบบยืมตัวหรือแบบถาวรก่อนถึงเส้นตายการซื้อขายนักเตะในวันนี้ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถือมองว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดของฮัดสัน-โอดอย โดยยักษ์ใหญ่จากลีกเยอรมันต้องการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้แบบยืมตัวแต่เชื่อกันว่ามีทีมจากอังกฤษได้ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับฮัดสัน-โอดอยด้วยนั้นตามที่สื่ออย่างฟุตบอลดอทลอนดอนรายงานว่ามีทีมเดอะฟ็อกซ์รอฟังการตอบกลับจากทีมแชมป์ยุโรปในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา รายงานเสริมว่าอนาคตของฮัดสัน-โอดอยที่เชลซีนั้นขึ้นอยู่กับว่าทีมเดอะบลูจะเซ็นสัญญากับจูคูเดจากเซบีย่าได้หรือไม่ โทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีกล่าวถึงอนาคตของฮัดสัน-โอดอยหลังเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขากล่าวว่าเป็นการยากที่จะโต้แย้งว่าเขาต้องการเวลาลงสนามเป็นประจำเพื่อพัฒนาความสามารถของเขาในขณะเดียวกันมันไม่ใช่แค่การปล่อยนักเตะไปเท่านั้นหากเราต้องการแข่งขันในทุกรายการมันเป็นเรื่องของจำนวนนักเตะด้วยคุณต้องการทีมที่มีผู้เล่น ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด คนกุนซือชาวเยอรมันกล่าวต่อว่าเพื่อโอกาสในการลงสนามบางครั้งเราใช้เขาเป็นวิงแบ็กทางด้านขวาและมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขา เราทำแบบนั้นในซุปเปอร์คัพเพราะเขาทำได้ดีในช่วงปรีซีซั่นมีการฝึกซ้อมที่ดีเขาสามารถลงเล่น เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีได้กับเราเขารอโอกาสที่จะได้ในตำแหน่งตัวรุกแต่เขาต้องต่อสู้กับเมสันเมาท์ ไคฮาแวร์ต ฮาคิมชีเยกและคริสเตียนพูลิซิชหลายคนมีคุณภาพมากกว่าลงสนามปกติมากขึ้นและความสม่ำเสมอในเกมที่เยอะกว่ามันยากมากสำหรับเขานี่คือสิ่งที่ผมเห็นด้วยแต่เราจะต้องไม่รู้สึกเห็นใจที่เขาต้องนั่งเป็นตัวสำรอง นี่ก็เป็นการให้ความสนใจคารัมฮัดสัน-โอดอยปีกดาวรุ่งส่วนเกินของทีมเชลซีโดยในตอนนี้นักเตะกำลังพิจารณาหาทีมใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามมากขึ้นโดยมีทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราได้ให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ จิ้งจอกโล่งริคาโดไม่เจ็บหนักแบ็คขวารายนี้เดินกระเพกออกจากสนามในช่วง สิบ นาทีแรกในเกมที่เอาชนะนอริชเมื่อวันเสาร์หลังจากที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเปิดบอลให้กับเจมี่วาร์ดี้ทำประตูขึ้นนำให้กับทีม ริคาโดเปร่ากล่าวว่าอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายของเขานั้นไม่มีอะไรร้ายแรงหลังจากที่เขาเดินกระโผลกกระเพกออกจากสนามเมื่อวันเสาร์ริคาโดลงไปนอนที่พื้นและรับการรักษาเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่ทีมแต่ไม่สามารถลงเล่นต่อได้และถูกแทนที่โดยทิโมธีคาซานและเกมเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมกล่าวว่ามันเป็นปัญหาเอ็นร้อยหวายและริคาโดจะเข้ารับการสแกนเพื่อระบุความรุนแรงของอาการบาดเจ็บและดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้อัปเดตการบาดเจ็บของตัวเองโดยเขียนบนโซเชียลมีเดียว่าขอบคุณพวกคุณสำหรับข้อความและความเป็นห่วงทั้งหมดโชคดีที่ไม่มีอะไรร้ายแรงแล้วเจอกันเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามริคาโดยังคงถูกถอนชื่อจากทีมชาติโปรตุเกสซึ่งเขาถูกแทนที่โดยเนลสันเซเมโดของวูฟแฮมตันริคาโดหวังว่าจะเก็บชัยชนะนัดแรกของเขากับทีมชาติโปรตุเกสตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า แต่กับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกให้กับประเทศของตัวเองในสัปดาห์นี้จะต้องรอจนถึงเดือนตุลาคมเพื่อโอกาสอีกครั้งถ้าเหมาะสมที่จะได้กลับมาในตอนนั้น ข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีปัญหาอาการบาดเจ็บในเกมรับมากมายโดยที่จอห์นนี่อีแวน ยานิกเวสการ์ด แรนเบอร์ทาน เจมส์จัสติน และเวดดี้โฟฟาน่าจะยังไม่กลับมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ มาร์คอัลเบตันผู้ทำประตูชัยจากนัดที่แล้วกล่าวว่าการเห็นเพื่อนร่วมทีมจำนวนมากไม่ได้ลงเล่นอาจทำให้เราเสียกำลังใจได้ มีความกังวลมากขึ้นสำหรับทีมในเกมวันเสาร์เมื่อคาซานเล่นเกมแรกของฤดูกาลและสวมหน้ากากป้องกันหลังจากเบ้าตาแตกจากศึกยูโร สองพันยี่สิบ ริคาโดเป็นหนึ่งในผู้สังเกตการณ์ที่เกี่ยวข้องในตำแหน่งนี้โดยจังหวะนั้นคาซานได้นอนอยู่กับพื้นนักกายภาพเดินเข้ามาและดูเหมือนจะกระแทกไหล่ของคาซานให้กลับเข้าที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาทำเช่นนี้เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บต่อเนื่องของดาวเตะชาวเบลเยียมเขาสามารถลุกขึ้นได้และลงสนามแข่งต่อจนจบการแข่งขัน นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของริคาโด เปร่าแบ็คขวาของทีมซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมายืนยันอาการว่าไม่ได้ร้ายแรงมากและน่าจะกลับมาเล่นได้ในนัดต่อไปที่จะพบกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบบ่ายสวัสดีครับ